ของมันหล่นม้ามันตาย
อืม
มันจะนอนกันละเกะละกะเช้ามาเนี่ยผมเดินมาเนี่ยมันจะมีคนแก่คนหนึ่งนอนฝางทางอยู่
อืม
ฝางทางเอาง่ายฝางทางตีนนี่แหละ
อ่าฮะ
ผมก็สะกิดนะไปนอนหลบๆคนเดินเหยียบใช่ป่ะ
อืม
ไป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 หลบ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 มันก็ขยับขยับไปในใจแม่งแก่ขนาดนี้แม่งก็ยังติดคุกอีก
อืม
ก็มันนอนละเกะละกะ
อ่าซึ่งเราก็ด่าในใจอะนะ
ฝางไปสัก คิดมึงรุ่นนี้มึงยังสักพักเรามองไปเนี่ยเฮ้ย คลับคล้ายคลับคาไอ้ที่กูอยากเจอนี่หว่าแต่เรามันมาเจอมันในพศเนี่ยมันไม่อยู่ในสภาพที่เราจะไปอะไรมันแล้ว
อืม
ง่อมแล้วอ่ะ 60กว่าแก่แล้วเรารู้สึกแบบไอ้เหี้ยมึงกู
อืมฮึ ครับ
ปล่อยผ่านเนี่ย
อืม
แต่ผมคิดย้อนกลับไปว่าวันนั้นถ้ามึงดีกับกู
อืม
วันนี้กูก็จะดีกับมึง
อ่า
วันนั้นถ้ามึงดีๆกับกูนะวันนี้มึงนอนสภาพเนี่ยกูจะพยุงมึงขึ้นมาเลยเฮ้ยนะลุกขึ้นมานี่นี่อย่ามานอนโอ้โหต้นนัด
ครับ อ่าฮะ อืม เอาอะไรนะกินอะไรยัง
มันจะเป็นอย่างนั้นมันทำตัวเอง
อืม
ตอนมึงโตมึงชอบรังแกเขา
อืม
มึงไม่คิดว่า